วันนี้เราจะมาสร้าง
ค่ะ
standard ในการเปิดร้านโดยการทำซอสที่ professional มากๆอ่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้นะคะในการทำซอสนะคะทำไมต้องมีซอสเนาะเพราะว่าเวลาเราทำอาหารจำนวนมากๆเยอะๆค่ะแน่นอนอ่ะเวลาเราตักปรุงแต่ละรอบรสชาติมันจะไม่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
จะไม่อร่อยเหมือนเดิมเดี๋ยวเค็มไปหวานไปแบบไม่คงที่ไม่
ค่ะ
balance ประมาณนั้นละกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะในการทำซอสแบบนี้นะคะจะทำให้เราปรุงทุกครั้งปรุงทุกรอบอร่อยเท่าเดิมอร่อยเท่ากันและก็สามารถ
อืมค่ะ โอเค ได้ค่ะ
save ระยะเวลาในการทำอาหารได้ด้วยค่ะ ในการทำนะคะในการเริ่มต้นปุ๊บอาจารย์จะเตรียมซอสทั้งหมดทั้ง3ซอสเลยนะคะไปพร้อมกันนะคะซึ่งเริ่มต้นค่ะด้วยซอสอเนกประสงค์ก่อนนะคะตัวซอสอเนกประสงค์เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอสตัวที่2นะคะคือเป็นซอสกระเพราค่ะนะคะเอาง่ายๆเลยถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะทำแบบอยากเปิดแค่ร้านกระเพราอย่างเดียวก็สามารถทำแค่ซอสตัวนี้ค่ะผัดกระเพราได้ทุกกระเพราเลยได้ค่ะ
อ่า กระเพรา ไอเดียดี ฉะนั้นเนี่ยถ้าเตรียมไว้แล้วสามารถผัดได้ประมาณเป็นพันเมนูเอ้ยเป็นพันจานเลย
โอ้ยใช่ค่ะสามารถแบบแตกแขนงได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะส่วนซอสสุดท้ายนะคะซอสที่3นะคะนั่นคือซอส3รสค่ะก็คือจะ
อ่า
เค็มหวานเปรี้ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะอ่ะพร้อมแล้วนะคะเราเริ่มต้นที่ซอสแรกกันเลยเนาะ
ในการทำซอสนะคะเริ่มต้นก่อนเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตในการทำตัวซอสอเนกประสงค์นะคะทำไมถึงเรียกว่าอเนกประสงค์นะคะคือสามารถปรุงเมนูได้เกือบทุกเมนูเลยนะคะจะหมักก็ได้จะผัดก็ได้นะคะส่วนคำว่าผัดเนี่ยคือสามารถทำไล่ได้แบบหลากหลายในการผัดมากเลยค่ะเอาจริงๆแล้วทุกผัดเลยก็ว่าได้นะคะตัวซอสอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะก็คือเอาส่วนผสมนะคะที่เป็นน้ำนะคะน้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะนะคะใส่ลงไป เราจะเคี่ยวแค่พอให้น้ำตาลเขาละลายนะคะหรือว่าเกิดการฆ่าเชื้อแค่ความร้อนก็พอแล้วนะคะ จากนั้นนะคะอาจารย์ก็จะใส่ ซอสหอยนางรมนะคะเข้าไป ซอสของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ดูความเหนียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ เข้าไปค่ะ คนให้แบบเข้ากันดีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำซอสกระเพราต่อ ก่อนที่เราจะทำซอสกระเพรานะคะ อาจารย์จะเอาใบกระเพรามาทอดก่อน คือเอาความชื้นจากใบของเขาอะค่ะ ออกมาก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องเสียง่าย อาจารย์จะเอาพริกแห้งนะคะ มาโขลกนะคะ อันนี้ของซอสกระเพรานะคะ โขลกไว้ก่อนนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในตัวซอสนะคะ นั่นก็คือพริกแห้งค่ะนะคะ กระเทียมสามารถใช้กระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะจากนั้นนะคะ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนนะคะ ถ้าไม่อยากให้กระเด็นเยอะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ อาจารย์ก็จะค่อยแล้วก็เราเด็ดเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ซับให้แห้งค่ะ หรือผึ่งให้หมัดแห้งๆนิดนึงหมาดๆนิดนึงนะคะ ถ้าน้ำเยอะเดี๋ยวแบบครัวระเบิดนะจ๊ะ ทอดประมาณนี้นะคะ เข้าไป ใบกะเพรานะคะ พอทอดเสร็จออกมาแล้วนะคะ สีเขาจะใสขึ้นนะคะ จะสวยเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามสัดส่วนเลยนะคะ เวลาใส่น้ำมันปุ๊บนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน ไม่ต้องรอนะคะ สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ ถ้าคุณรอให้น้ำมันร้อนเมื่อไหร่อะค่ะ น้ำมันกระเทียมเราจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นนะคะผัดจนมีกลิ่นหอมเลยนะคะ ใจเย็นๆในการผัดนะคะ โอเค กลิ่นกระเทียมของเราหอมแล้วนะคะ เราอยากให้หอมมากขึ้นนะคะ ยังหอมแบบนี้อยู่อาจารย์จะใส่น้ำปลาก่อนอันดับแรกค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ซอสปรุงรสค่ะนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ และสุดท้ายนั่นก็คือน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปก่อนนะคะ สังเกตประมาณนี้นะคะ และน้ำเปล่านะคะ อาจารย์ใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มรสจัดจนเกินไปค่ะนะคะ เคี่ยวไปแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ สุดท้ายนะคะ อันนี้พริกไทยค่ะนะคะ พอเดือดประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาใบกะเพราที่เราทอดเสร็จแล้วอะค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โอเคค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จะเทนะคะค่อยๆเท อันนี้คือหน้าตาของซอสกระเพราของเรานะคะ ทีนี้อันสุดท้ายของซอสค่ะนั่นคือซอสสามรสนะคะซอสสามรสนี้นะคะทำไมถึงเรียกว่าสามรสมันมีสามรสไงโอเคนะมีอะไรเอ่ยเค็มหวานเปรี้ยว โอเคนะคะซอสตัวนี้นะคะเราสามารถทำหลากหลายเมนูมากๆขอแบบมากเยอะมากๆมากๆมากๆเอางี้แล้วกันนะจ๊ะเริ่มต้นด้วยอะไรนะคะเริ่มต้นด้วยเอาน้ำตาลปี๊บนะคะหรือน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่นะคะเปิดไฟตั้งไฟอ่อนนะคะแล้วก็เติมน้ำค่ะตามส่วนผสมนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อน้ำตาลเริ่มละลายนะคะเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะเข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะใส่เข้าไปเลยนะคะ พริกน้ำปลามีอะไรแน่นอนน้ำปลาอย่างที่สองค่ะน้ำตาลค่ะทีนี้เริ่มต้นด้วยอะไรพริกน้ำปลานะคะแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราหั่นพริกก่อนนะคะ กระเทียมค่ะ มะนาวค่ะ น้ำปลาอาจารย์ใส่ประมาณนี้นะคะถ้วยนี้เลย ประมาณ120กรัม น้ำตาลทรายค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ดูที่น้ำปลาด้วยนะบางน้ำปลามันจะออกหวานกว่านี้ค่ะอาจจะต้องลดน้ำตาลลงเข้าใจนะคะจากนั้นค่ะอาจารย์จะใส่มะนาวนะคะประมาณ1ลูกค่ะ ใส่ไปเลยนะคะหรือ3เสี้ยว พอน้ำตาลเริ่มละลายหมดแล้วนะคะเราก็เอา มะนาวเนี่ยแหละค่ะที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยดีกว่าค่ะกระเทียมกะเพรายำ ตามสเต็ปนะจ๊ะ โอเคค่ะบุบก่อนนะคะ แล้วก็สับละเอียด เดี๋ยวอาจารย์ทำหมูกระเทียมเลยเนาะนะคะเริ่มต้นด้วยอะไรค่ะติดเกาค่ะอันนี้นะคะแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะแล้วก็กระเทียมสับละเอียดค่ะนะคะผัดให้หอมค่ะนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะเมื่อไหร่ที่เติมหมูปุ๊บเติมน้ำค่ะเร่งไฟขึ้นอย่าเพิ่งไปแตะมันนะคาวนะคะ เร่งไฟขึ้นนะคะ ทำไมต้องเติมน้ำลงไปหนึ่งหมูไม่กระด้างเนื้อสัตว์ของเราจะไม่กระด้างค่ะนะคะ แล้วก็อย่าผัดนานจนเกินไปเดี๋ยวหมูกระด้างค่ะพอได้ประมาณนี้ปุ๊บเติมค่ะปรุงรส นะคะใส่ซอสลงไป ผัดเลยนะคะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเป็นผัดกระเพราค่ะ ผัดกระเพรานะคะก่อนที่จะทำกระเพราแน่นอนเมื่อไหร่ที่มีกระเพราต้องมีอะไรคะไข่ดาว เริ่มต้นด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะผัดทุกผัดค่ะพริกกระเทียมค่ะถ้าอยากให้หอมมากขึ้นเติมข่าค่ะรากผักชีค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นกระเพราเนื้อเติมยี่หร่าสักหยิบมือหนึ่งนะคะเพราะว่าเนื้อมันกลิ่นแรงกลิ่นฉุนนะคะเสร็จแล้วปุ๊บค่ะนะคะอันนี้ประมาณนี้นะคะจากนั้นอาจารย์จะเติม เนื้อสัตว์ลงไปละนะคะ ประมาณ300กรัมนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะตักตัวซอสนะคะประมาณ3ช้อนพูนๆค่ะนะคะ นะคะพอได้แบบนี้แล้วปุ๊บใส่ใบกระเพราค่ะ นะคะ ใบมะกรูดค่ะนะคะบี้หน่อยนึงนะคะใส่เข้าไป นะคะแล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากัน โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ ผัดกระเพรา จากนั้นนะคะ อยากตกแต่งให้กระเพราเราสวยนะคะใช้กระเพราที่เราทอดเมื่อกี้ค่ะวางข้างบน นะคะ ได้แล้วนะคะอันนี้ผัดกระเพราค่ะนะคะ โอเค เป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ยำสำคัญมากๆเลยยำนะคะทำยังไงให้สวยหั่นต้องสวย หอมใหญ่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะมะเขือนะคะเป็นมะเขือท้อนะคะ จากนั้นนะคะเราจะโขลกพริก กับกระเทียมค่ะเข้าด้วยกัน เวลาได้ปลาหมึกมานะคะเราจะดึงหัวปลาหมึกออกมาก่อนนะคะถ้าไส้มันออกมาหมดแปลว่ามันทำไมเอ่ยมันสดค่ะนะคะดมกลิ่นด้วยนะคะว่ามีกลิ่นแบบคาวตามธรรมชาติของปลาหมึกหรือเปล่านะคะจากนั้นอาจารย์จะล้างค่ะนะคะ ใช้ตรงนี้ค่ะบ้างนะคะ แผ่มันออกมาค่ะใช้ข้างในเวลาบ้างนะคะเราจะบ้างข้างในของปลาหมึกนะคะปลาหมึกอะค่ะมันมีความหนาสังเกตว่ามันหนาแค่ประมาณไหนให้เรานอนมีดนะคะในการนอนมีดนะคะ ลงทีเดียวนะคะ เริ่มต้นในการลวกสิ่งที่ไม่มีกลิ่นไปถึงสิ่งมีกลิ่นเข้าใจนะคะอาจารย์จะลวกวุ้นเส้นก่อนวุ้นเส้นที่เราใช้ในวันนี้นะคะเป็นวุ้นเส้นแห้ง วุ้นเส้นนะคะเวลาเขาดิบเขาจะขุ่นเวลาสุกเขาจะใสนะคะเสร็จแล้วปึ๊บนะคะอาจารย์ก็จะลวกกุ้งค่ะนะคะพอลวกกุ้งเสร็จปุ๊บสุดท้ายก็จะเป็น ปลาหมึกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ตามลำดับแล้วนะคะ สังเกตนะคะเวลาดูกุ้งนะคะดูยังไงว่าเขาสุกดีแล้วนะคะให้ดูตรงกลางที่เราผ่ากุ้งอะค่ะให้เขาขาวขุ่นนะคะ ถ้าขาวใสแปลว่ามันยังดิบอยู่นะคะให้เขาขุ่นก่อน จากนั้นนะคะเดี๋ยวรวน เนื้อสัตว์นะคะหมูค่ะใส่ลงไปเติมน้ำค่ะนะคะ นิดนึงค่ะนะคะ ให้แบบขาวสวยกำลังดีนะคะเสร็จแล้วนะคะอาจารย์ก็ปิดแก๊สละ นะคะ แล้วก็เอาเฉพาะเนื้อหมูนะคะใส่ไปในวุ้นเส้นก่อนแล้วกันนะคะมันจะได้เย็นง่ายนิดนึงนะคะ ทำน้ำยำก่อนนะคะ อาจารย์ตักประมาณกระบวยครึ่ง นะคะ อันนี้น้ำมะนาวแค่ลูกเดียวเพราะว่าในนี้มีส่วนผสมของความเปรี้ยวแล้วนะคะเราก็จะเปิดใส่เฉพาะความเฟรชเข้าไปนะคะน้ำมะนาว1ลูกค่ะนะคะ ลูกเดียวก็ประมาณ3เสี้ยวนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็พริกที่เราโขลกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่วุ้นเส้นเข้าไป ตอนนี้นะคะสามารถชิมรสดูก่อนได้นะคะแต่อาจารย์คิดว่ามันโอเคแล้วอร่อยแล้วนะคะเราก็จะใส่เนื้อสัตว์เข้าไป หมดละกัน พอใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วนะคะสิ่งที่เราจะใส่ลำดับต่อไปนั่นคือผักที่ไม่ช้ำง่ายค่ะนะคะนั่นก็คือ มะเขือเทศค่ะหอมใหญ่นะคะ เคล้าค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นก็เป็นต้นหอม แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะเด็ดๆใส่ประมาณนี้ค่ะนะคะจากนั้นก็เคล้าค่ะพอใส่ใบตระกูลใบแล้วนะคะเราจะไม่คนเยอะละเดี๋ยวผักช้ำนะคะยำที่ดีผักไม่ช้ำนะคะจากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟค่ะ